เหนือฟ้าใต้หล้าข้านั้นคือผู้ใช้คุณไสยที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงโยรุของฉันบวกกับมุราสกิไม่มีใครทานได้เพราะฉันนั่นคือโกโจสโตราวยังไงล่ะ
ใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่นจุกๆต้อนรับ 11 11 1 Clever Coin คูณ 2สำหรับเกมบนเว็บไซต์ 2 add LINE @cleverpay เพื่อรับ Code ส่วนลด 100 บาท
มีจำนวนจำกัดนะ
3 flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด 30% เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ดใจร้าวด้วยนะ ยิ่งใช้ยิ่งได้ลดเพิ่มอีก ยังไงก็ฝากเว็บเติมเกมเจ้าแรกที่มาสปอนใจร้าวด้วยนะครับทุกคน เข้าไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมไปยาวๆนะครับทุกคน
ฉันนั่นคือโกโจร่างผู้หญิงที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ยังไงล่ะแม่งเฮ้ยกูอยากชอบเลยเห็นผมยาวๆนึกว่าฮิโตะยาวฉันไปเปรียบเทียบไอ้ตัวนั้นฉันไม่ใช่มาฮิโตะใครบอกว่าผมเป็นมาฮิโตะมันต้องโดนแบ็คแฟตเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้ตัวนั้นถ้าฉันสามารถโดน 6,000 คูปองฉันก็จะเป็นคนที่เกลือที่สุดในประวัติศาสตร์ทุกยุคทุกสมัยสินะน่าสนใจเดี๋ยวแกจะได้รู้เป็นเพราะฉันเนี่ยได้ชื่อว่าโกร้าวฉันเลยโดน 6,000 คูปองหรือเพราะว่าฉันโดน 6,000 คูปองฉันเลยกลายเป็นโกร้าวล่ะต้องมาหาคำตอบกันนะแม้แต่ดวงตาคุริกันของฉันก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวฉันเองนั้นจะโดนเท่าไหร่เพราะ RoV นั้นเป็นเกมที่กวนตีนซะเหลือเกิน <laughs> ใครคิดว่าใจร้าวจะเกลือโกโจกด1ใครคิดว่าไม่เกลือแน่นอนกด2ฉันผู้ใช้คุณไสยที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ผู้มีดาบเลืองชื่อนามว่าโยรุจะสะบัดทุกสรรพสิ่งให้ออกจากทางเพลงดาบหนึ่งดาบพยะมุราสเกะเริ่มต้นที่ 19,000 มา อันนี้คือดวงดีใช่ไหมดวงตาคุณกันไม่เคยหลอกฉันนี่คือการดวงดีใช่หรือไม่ <laughs> อย่างที่เห็นชื่นชมฉันสิดีใจฉันสิมันดวงดีใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่เหรอเกลือยับจริงเหรอค่อนข้างดวงแพนิค ฉวยโอกาสในขณะที่คนไม่เห็น ขอบคุณครับแสดงว่าฉันคงต้องใช้มันแล้วสินะปลาซิลปลาสร้อยอย่างแกบังอาจมาท้าฉันนะได้แกจะได้เห็นดีแน่กลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต นี่ไงผมได้อันนี้มาคือจริงผมเล็งอันนี้นะผมเพราะว่ามันจะได้แบบว่าโจมตีเหมือนกันนะครับโจมตีเหมือนกันในเมื่อผู้ใช้คุณใสที่เก่งที่สุดในปัจจุบันไม่สามารถใช้ได้ อลังสงซ่อนมาแล้วกูคือพ่อของสถานทุกสถาบัน กูอยากกลับไปเป็นหนอนสุคุนะอยากกลับไปเป็นหนอนครับสุคุนะรู้สึกไม่ดี นี่คือครั้งแรกผมโดนการันตีเลยเหรอคือมันเกินไปเปล่าสุ่มๆไปเลยจะเกาะการันตีแล้วสภาพ เฮ้ยสุ่มครั้งแรกคนที่แต่งเหมือนโกโจขนาดนี้เป็นของคุณนะคุณยังไม่ให้ผมได้หรอครับโอ้ยเจอกูหมัดแบ็คแฟดผสมอากะเดี๋ยวกูชกให้ เย้ อามาไนฉันเอากากานาเขตหนึ่งอันให้เธอแล้วนะดีใจด้วยเย้ เฮ้ยสุ่มโกโจโกโจ หมายถึงว่าเป็นโปรไฟล์โกโจนะครับผมเดี๋ยวนะทุกคนเฮ้ยเราได้แค่1การันตีเราหายไปแล้ว 1,600 หายไปแล้ว 1,600 แค่1การันตีเชื่อเลยเนี่ยได้ในเมื่ออย่างนี้โกโจไม่สามารถเอาให้ผมได้งั้นผมขอใช้คาถาเชิญ อัญเชิญโกที่ไม่มีโจ ฮ่าเมื่อฉันกลายร่างไปร่างนี้แล้วพลังเวทของฉันจะได้ double คูณขึ้น2เท่าโกโจน่ะไม่เท่าไหร่แต่โกคนเดียวด้วยแหละของจริงอย่างนี้เจอกูแน่ไปเลยโก เป็นไงเป็นไงเจอกูโกเจอกูโกเจอกูโกหน่อยเจอกูโกไอ้เหี้ยเจอโกกูหน่อยของจริงจัดที่เขาล้อเป็นเรื่องจริงไอ้โจไม่มาแต่โกนี่แหละครับโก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 ไปเลยพิมพ์คำว่าโกอย่างเดียวแบบไม่ต้องโจครับเพื่อเพิ่มพลังไสยเวทขั้นสูงสุดผมจะชาร์จพลังหลอกของแม่ของทุกคนที่มีคำว่าโก สามารถของทุกคนได้ทุกคนชอบล้อฉันแต่ฉันจะเอาพลังนั้นมาเป็นพลังของฉันคนเดียวฉันคือซาโตรุโกไม่มีโจเสือ มูราสเกะ พลังของพวกคุณยังไม่พออย่าพิมพ์ลวกๆแต่จงใส่ไสยเวทลงมาด้วยเกือบ ดีนะกูใช้ไสยเวทย้อนกลับดึงขามาทันไม่งั้นยืนนานเลยย่อยของฟรีได้หมดเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมคุณไม่บอกว่ามันมีอาคมย้อนกลับด้วยอาคมย้อนกลับได้ของฟรีโคตรเยอะเราใช้อาคมย้อนกลับกันนะผมอาคมย้อนกลับ สุดท้ายมันก็เป็นแค่ไสยเวทขยะสินะ ฮะอะไรการที่เอาขยะมาแลกอะน้องมันไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ยขยะแลกขยะ เฮ้ยเหลือหนึ่งครั้ง เย้ แต่ไม่น่าได้นะ โอเคครับเฮ้ยได้ท่าเต้นว่ะท่าเต้นโยไอ้โมทุกคนครับขอประโยคเด็ดที่ทุกคนจะทำให้ผมเพิ่มพลังไสยเวทและจัดการได้นะครับผมรู้ละไอ้ประโยคนี้แหละจะทำให้เราได้โยคุโซโซโซไซติโกโจเดสกา เป็นไงได้เลยไหมกูมองไม่เห็นโอเคไม่ได้ไอ้เหี้ยอยากจะเป็นท่านไอเซนซะหน่อยโซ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 ไซติเดสกา โอ้โหเรียบร้อยแต่เอาจริงนะผมว่านะไอเซนชนะโกโจผมไม่อยากจะพูดแต่ผมว่าชนะผมว่าแรงดันวิญญาณเก่งกว่ามุเกน ไปไอเซนเอาโกโจมาหน่อยเฮ้ยเฮียกูจะได้เหมาไอ้เฮียทุกคนที่ผมยังไม่ได้ก่อนการันตีสักอันเลยนะผมเหมาตลอดเลยนะในเมื่อการทำครั้งนี้ไม่สามารถทำให้ฉันเป็นคนใหม่ได้ฉันขออนุญาตปรับเปลี่ยนให้ฉันเป็นคนที่เก่งขึ้นขอโทษนะทุกคนผมไม่ไหวแล้ว ฟูรุเบะเปลี่ยนร่างตัวเองกลายเป็นมูราสกิม่วง <laughs> โกโจแกน่ะอยากได้ฉันไปอยู่ในคอลเลกชัน skill ของแกไหมล่ะกูกลายเป็นมุราสกิทานอสกูอยากชอบทานอสไอ้เหี้ยสีนี้ยิ่งเหมือนมาฮิโตะไอ้เหี้ยอยู่อะไรล่ะ กูไม่ไหวแล้วว่ะกูเหนื่อยกับการปรับตัวนะอ๋ออันนี้เราเหมือนมาฮิโตะใช่ไหมได้งั้นกูเปลี่ยนเฮ้ยทำไมกูเหมือนยายสปีดดาราดันเลยวะ
เอาไข่ของแกมาให้เจ้าแล้วฉันจะให้แกได้ดูดนมนม
<laughs> กูเหมือนยายสปีดเลยเอานมนมมา เย้ ดีใจน้ำเชี่ยการันตี อ๋อนี่ปุ่มกดปะเรียบร้อยครับนะฮะใช่ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงการกางอาณาเขตครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมคือตอนนี้กูเหมือนทุกคนที่ยกเว้นโกโจคือกูเหมือนหมดเลยตอนนี้อ๋อมันสีฟ้าคนละอันเลือกผิดอันในเมื่อเป็นอย่างนี้ฉันจะปรับเปลี่ยนให้ฉันกลายเป็นแดงเชี่ยกูเหมือนคาบุกิใครรู้จักคาบุกิปะ อ่ะของฟรีไปก่อนของฟรีไปก่อน เชี่ยของฟรีแม่งเยอะจริงว่ะเฮ้ยมาครับทุกคน4ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ว่าการที่ผมเหมาการันตีนั้นมันทำให้ผมกลายเป็นโกโจซาโตรุหรือเปล่า ผมอาจจะโชคดีเชื่อผมดิผมได้ลองสุดท้ายเว้ยผมสัมผัสได้แล้วลองสุดท้าย ครั้งนี้ขออนุญาตใช้สายเวทย้อนกลับสายเวทย้อนกลับไม่ใช่พลังร่างกายกลับมาเท่านั้นแต่รู้ถึงพลังเวทที่โดนเผาไหม้ไปในสมองของฉันด้วย เชื่อ แบบว่ามันจะมีความเสี่ยงที่ทำให้สมองของฉันพังได้แต่มันก็เรื่องที่ต้องเสี่ยง กลับมาบุราสเกะ หมดนะครับหดหัวไหนๆก็ครั้งสุดท้ายแล้วครับทุกคน3 2 1โยไอโบ
This is not okay. This needs to stop now.
ไอ้เหี้ยของฟรีหมดกดไม่ถึง ไอ้เหี้ยเหลือครั้งเดียวกูถามจริงทุกคนไอ้เหี้ยกูจะรั่วเหลือรอบเดียวคือเหมือนไม่อยากซ้ำเติมผมอะแบบไอ้ใจร้าวมึงอย่าเบียวไอ้เหลือครั้งหนึ่งโอ้โหเหลือไว้เพื่อไอ้เหี้ยคอนเทนต์เกินไปอันนี้เกินไปนะเกินไปครั้งหนึ่ง GM ยังเอาอีกอะเหลือไว้ทำเชี่ยอะไรครั้งหนึ่งฮะกูถามจริงเหลือทำไมครั้งสุดท้ายเอาคูปองกูไปเลย29คูปอง Skibidi เย้ โกโจ มาแล้วเย้ โกโจซาโตรุและเปิดด้วยเพลงที่ดีที่สุดของจูจูสึไคเซ็นแจ็คพอตแตก ไป หมดกูหมดเราโดนทั้งหมด 4,700 คูปองนะครับผมว่าคนที่โดน 6,000 อ่ะคือคนที่ไม่รับของฟรีเว้ยสรุปยูจิเรา 3,500 นะครับทุกคนโกโจ 4,700 เนาะบอกแล้วทุกคนมันไม่น่าเกิน 5,000 หรอกผมว่าคนที่ 6,000 อ่ะคือไม่ฉลาดนะไม่ได้ใช้ของฟรีนะเชี่ยโคตรอันตรายเท่จัด เยโด แล้วก็ถ่ายรูปมาเนี่ยอ๋อที่มันไปซื้อของเนี่ยตรงชิบูย่าปะเชโดโคตรเท่โคตรอันตราย แล้วเราท่าเดินมันชิวไปปะวะเอ้าเคียลืมใส่ท่าเต้นมาโอ้กดเปิดแต่ไม่ได้กดใส่โอ้ ไหนขอดูดิ เยสอากาศไอ้เหี้ยเอาอากาศเป็นสีแดงเลยเหรอเป็น skill แรกธรรมดาเลยเหรอผมรู้ว่าเป็นแบบ skill ติดตัวสิ เยโรโคตรเท่โคตรเท่เอายี่ในครามเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่ามันเป็น skin ที่สวยแบบแปลกๆแต่มันเป็นสวยในแบบที่ RoV ไม่เคยทำมาก่อนปะใช่ปะผมพูดเลยทุกคนผมไม่เคยเห็น skin ที่มันเป็นรูปแบบประมาณเนี้ย ปับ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 เชี่ยลูกบอลแม่งโคตรเฟี้ยว เฮ้ยพอ skill ติดตัวติดแม่งตะโกนว่ามูเกนเชี่ยมูเกนมูเกนเอาละมูราสกิฉันมาแล้วนะ ม่วงเย้ <laughs> มูราสกิ เชี่ยโคตรเอาโคตรโหดโคตรอันตรายไปครับไปครับ นี่ปะตอน skill ติดตัวติดมันพูดไว้ทุกคนมูเกนไหนหรือมันคือ skill 2หรออ่ะลองนะลองนะ เยโรเปลี่ยนพื้นที่ให้กลายเป็นสีดำอ่ะโคตรเฟี้ยว นี่ฮะ skill ติดตัวคือมูเกนนะทุกคนไม่ใช่ skill 2นะมูเกนไดโมเกโนโกตีป้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยขี้รัวว่ะผิดเรื่องนะเราอะผิดเรื่องนะม่วงมึงเป็นแค่ขี้รัวมึงจะสู้กูได้ยังไงเชี่ยเอาจริงขี้รัวเนี่ยไม่เหมือนโกโจลากเด็กอยู่นะแต่สุดท้ายแกแค่คนใช้เน้นเจาะมูเกนกูไม่เข้าหรอก <laughs> เหมือนที่พี่วีพูดจริงว่ะทุกคนพอผมได้เล่นตัวแบบเบียวๆอ่ะเฮียกูดูโคตรเก่งภาษาพลังนะยูจิเขาไปแล้วกูยิงมูราสกิปุ้งมึงโดดเข้าเลย มูราสกิ เฮ้ยเชี่ยคิริโตะของโบมูราสกิ เวอร์ เวอร์แล้ว เชี่ยทุกเรื่องสามารถ co กันได้จริงว่ะ นี่เรามีกี่ตัวแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ยเรามีคนหลายตัวด้วยอยากให้ skill แรงขึ้นนิดนึงเสียงแบบเสียง skill แบบปัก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 นะผมว่ามันน่าจะดีมากเลยเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมรอนะโอ้ย ไอ้คำสาปตัวอ้วน แกอย่ามาแตะต้องฉันฉันคือเหนือฟ้าใต้หล้าคนที่ประเสริฐที่สุดมูราสกิ I just wanna play the da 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 เขาคิดได้ยังไงว่าเอาเพลงแบบว่าเลดี้กาก้าเป็นเพลงโกโจกูงงมากเลยต่อเบ้าต่อเบ้าต่อพี่มาน้อง จูดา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 มูราสกิ ไม่ตายนี่เป็นโกโจร่างวัยรุ่นหรือเปล่าเบาเกินนี่แหละมูเกนของจริง Arctic Orb ถ้าเรามี Arctic Orb เราก็จะมีมูเกนของจริง นี่คือผมกด Arctic Orb มาเนี่ยเพื่อเอามาตะโกนว่ามูเกนเลยนะคือไม่มีเหตุผลอื่นกูเอามาตะโกนว่ามูเกนล้วนๆเฮ้ยมาฉันได้มูเกนแล้วยังไงล่ะของจริง ดึง perfect จะได้ใช้มูเกนหลบนี่มูเกน มูเกนของฉันอ่ะปีศาจตัวใหญ่อย่างแกเจาะไม่เข้าหรอก กดทำเชี่ยแล้วเนี่ย หุยหุยหุยเชียร์แล้วนะบูเกน ตัวขาครึ่งไหมสมก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตอนตายกูยังไม่เอาหลังแตะพื้นตายแบบเนี้ย ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีครั้งที่สองไอ้โง่ ตายแบบซูคุนะขนาดตายแม่งยังแอค ฮะยูจิไม่ต้องกลัวฉันคอยช่วยได้แล้วยูจิคง โอ้ยูจิของคุณเซนเซที่ฉันสอนนายอ่ะ ดีมากสายสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์อ่ะไม่มีวันออกหรอกทำไมอาจารย์แต่ยืนดูเลยครับอาจารย์เข้าไปอาจารย์ก็ตายสิครับ ไปเอาเหี้ยตีไม่ออกไอ้สัตว์แล้วกูทำมือทำเหี้ยเลยกูทำมือทำไม มูเกน
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายไหวลาก่อน
กูทำมือทำเหี้ย ไอ้เหี้ยยิงมูราสกิไม่ออกเพื่อนทำเกมใจร้าวโยนเกมไอ้เหี้ยต้องเอาแล้วล่ะจังหวะพิมพ์ต้องมาแล้วล่ะนี่แกเจาะมูเกนฉันไม่เข้าหรอก เฮ้ย มูเกน มูเกน มาเลย อากาศเรียบร้อยเหี้ยเมื่อกี้คนเท่คนหล่ออะไร อะไรไอ้คำสาปตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย มูราสกิ มาเด้อันนี้บอกผมทีว่าเป็นผลพลอยได้จากผมเยโดกูเกี่ยวกูปะเนี่ย ฮะ ฮะไอ้นี่มันเป็นใครมันหลุดการตรวจสอบกูได้ยังไงกูใช้กูใส่ระดับไหนเนี่ยจอมูเกนกูได้ด้วยกูมีครึ่งหลอดนะเลือดอะแม่งจริงๆนะมูเกนกูแตกเลยโอ้โห มันมีมูราสกิเหมือนกันเหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยมูราสกิแม่งแรงกับกูไอ้เชี่ย โดนมูราสกิของแท้ของแท้แรกโดนละคิดในใจหมิงมึงยิงมาใครจะตาย 5,900 นะครับ 5,900 นะครับ